หมายถึงบ้าไม่ใช่บ้า แมวน้อย อันนี้ เอ้ย เฮ้ย ไม่ใช่เรื่องดีแล้วอะ
ไม่มันเป็นเงาๆเหมือนอะไรตัวใหญ่ๆอ่ะ
เฮ้ย อะไรอะเฮ้ยแมวแมว
เขาอยู่ ห่างๆอย่างห่วงๆถ้าเกิดมันพุ่งมาจะได้หลบทัน
เฮ้ยแมวเอาแมวหาย ไม่มันไม่ไว้ใจแล้ววะ ไม่เหมือนมีตัวอะไรคานอยู่ปะ แก เอาดีดี น่ารัก อย่า
หรือว่าแม่มันวะ
โหใช่เหรอ
ไม่กูเห็นหัวเหมือนแมวเลย
ไม่ใช่เหรอใช่แม่มันเหรอใช่แมวใช่แม่สองตัวนี้เหรอ แน่ใจว่าใช่ ไม่ไว้ใจอ่ะ
กูก็ไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่
เฮ้ยแต่แมวสองตัวนะ เกมเอาแมวก่อน มาแมวก่อน
ไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่กูก็เลยไม่ไว้
ไม่เอามือเอาแมวก่อนเอาแมวก่อนเอาแมวก่อน แมว เฮ้ยนี่ที่ทำงานพ่อเลยนะเอามาเอาแมวก่อน มาเอาแมวก่อน โอ้เร็วๆ
เอ็งเอาตัวดำนะ
เฮ้ยแกถ้ามันขวดเขาล่ะ ใช่หรอแก ไม่เห็นแน่เลยนะ ใช่เหรอสัมผัส
มึงเข้าสังกะสีไปแล้วไงได้ยินอยู่
ไม่แน่ใจว่าใช่ แน่ใจ
ไปบอกว่า
โอ้ยแก โอ้ยแกมันหายไปแล้วมั้ง เหลือแมวอ่ะ แมวของเราอ่ะ ไปแกไปเอาแมวก่อน แกแมวนอนแล้วอ่ะ
ไปเอาตัวดำมาก่อนให้แน่ใจว่ามันจะไม่
ไม่แมวมันไปนอนแล้ว
ฮะ
มันนอนแล้ว
ฮะ
มันไปนอนแล้วน่ะ เดี๋ยวมันไปนอนแล้ว มันเนี้ยเป็นเวลา
เดี๋ยวเพิ่งไป
6 โมง
เสียงเหมือนยากขยับแบบ
ใช่เหรอ หูดีนะชินิสึปะเนี่ย ชินิสึหูดีนะ
ตัวนี้สื่อที่อะไร
ชินิสึมันหูดี
ทันจิโร่นันหูเอ้ยทันจิโร่จมูก
ทันจิโร่มันได้กิน ป้าติดดาบอสูรจริงไหมเนี่ย แกแน่ใจนะว่าย่ามันขยับอะไม่เห็นตัวอะไรออกมาเลย นี่ก็มืดแล้วหรือยัง6 โมง ยัง อ่ะแล้วแต่
ไปบ้านกลับ ไปเอาแมวมาก่อน
เฮ้ยแมวมาเล่นตรงนี้ก่อนเถอะ ถ้ามันตายจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราก็พิสูจน์ได้ มันตาย น้องน้อย ดาบเปล่ามันก่อน
ไอ้ควายเหี้ย
อย่า มันเป็นแค่นก
ป้าเดี๋ยว
ปะบอย
กับพี่แหล่ เดี๋ยวลุงไปส่งป้าลุงจะเอารถกลับมาไง หรือว่าจะนั่งกันสองคน เดวไปกับ
ไม่เอา ไม่ไป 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 ไม่ไป
อ้อนมันมอง
ไม่ไป
ลูกน้องพี่โตเลย
โอ้โหเหม็น
ไปสี่สุ่มห้า
ไม่ตรงป่ามีอะไรขยับไม่รู้
เออนั่นแหละไอ้หลามมึง
แม่
เอ้าถาม
แม่สองตัวมันอยู่ตรงนั้นน่ะ ไอ้ดำกับไอ้ขาวอ่ะ สายของแม็กทันจิโร่ ชิโนบุ อ๋อชิโนบุ สายของแม่ชิโนบุ สายของแม่ชิโนบุ ชิโนบุอันนั้นทันจิโร่
อ้อนจะไปยังไง
อ้อนจะไปกับใคร
ไปนะได้ไหมหรือว่าเดี๋ยวน้าไปกับเดี๋ยวป้าไปกับน้าก็ได้อ้อนไปกับลุงก็ได้
ได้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 
ไป
แน่ใจโอเค
พาพี่ซิ่ง โอ้โห
โอ้ยแม่ บอกโบย
แล้วกระเป๋าอ้อนไปไหน
นั่งหลังอ่ะ ได้
นั่งหน้าไปนั่งไหนเมื่อวาน
แม่อะไม่แม่พ่อก็อ้วนอย่า ทำร้ายจิตใจเด็ก
ทำเพื่อ
ไม่ใช่เลยยูทูบ ผู้ติดตาม6 คนเอง ใน YouTube กับ TikTok ทีมงานเราฟม เราฟม อ่ะ โทมิโอกากิว ในเราฟมไม่มีใครใส่ชุดที่โทมิโอกากิวยกเว้นที่โรงเรียน
เออที่โรงเรียนแม่งเต็มเลย
เต็มมี ทันจิโร่ ชิโนบุแต่ไม่เห็นชุดคานาโอะ
เอาง่ายๆแม่ง ซาสึเกะก็เอ้ย
อิโนสุเกะไม่น่ามีใครใส่นะ
เออนั่นแหละ ถ้ากูอยากใส่ กูต้องไปผลิตหน้ากากหมูป่าเองแล้วล่ะ
หมูป่าแล้วก็ชุดท่อนล่างชนบอลไม่ต้องใส่
ใส่
แต่ต้องมีกล้ามเพราะว่าไออิโนสุเกะมีกล้าม
ไม่เป็นไรอันนี้เวอร์ชั่นอันนู้นกล้าม
ไม่ เวอร์ชันเด็ก
อันนู้นกล้ามอันนู้นกล้ามอันนี้กล้าม
เวอร์ชันเด็ก กล้ามมา จอยหนึ่ง โทมิโอกากิวไปเลย เออ จะไปที่บ้าน เป็นไร
เป็นนครเนี่ย โอ้ยน้ำสาดใส่ ล้างถนน ล้างถนน โอ้ยเสียงรถสุดยอดมากเลยเสียงรถอ้อย อ่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย โทมิโอกากิโยอีกแล้ว
ไหน
อยากให้บนโลกเนี้ยอยากให้มีอนิเมะออกมาจริงๆ จะได้เห็นทันจิโร่กับอสูร ให้อสูรมาล่ามนุษย์และให้ทันจิโร่มาจัดการเสาหลักแมลงชิโนบุ
กูไม่เอานะกูไม่เอานะ
เสาหลักแมลงมันมีคานาโอะคานาเอะเป็นพี่ของชิโนบุที่เสียไปแล้วแล้วก็ชิโนบุแล้วก็ตัวไหนอีกไม่รู้ที่มันมัด เหมือนอะไรเนี่ยแหละ เองคิดว่ามิซูริโปป่ะ มิซูริอ่ะ
ก็ไม่นะ
ไม่ชุดหน้าอกมันอะนะ
เออก็ไม่นะ
จริง วันน้องหมา วันนี้ไม่เจอไม่น่าเจอน้องตุ๊กแกแล้วเนาะ
ที่ไหนอะ
เราเจอแถวบ้านหน้าบ้านเลยแหละแต่ตอนนี้น่าจะไม่มี
น้องแกตุ๊ก
ถึงซอยแถวบ้านแล้ว ยังไม่เลิกเลย
อะไรยังไม่เลิก
เนี่ย
8 นาทีนะมึงเนี่ย
เอ้าอะไรล่ะ ถึงบ้านอ้อนแล้ว
รอ
ค่ะ ลง
เดี๋ยวเองลงทีนี่รถเอียง
รถเอียงรถเอียงรถเอียง แล้วลงแล้วก็ขึ้นลงแล้วก็ขึ้นอ่ะ ไปเลย แล้วต่อไปก็บ้านเราใช่ไหมพ่อ บ้านเรา ถึงบ้านแล้ว โอ้ย อะ น้องหมาเอ้ยไอ้แต้ม ไอ้แต้มชิ้นเหรอ เอา ไอ้นี่มากุญแจบ้าน ไปดูข้างในห้องกัน เดี๋ยวเก็บรองเท้า เออ โทรศัพท์มี2เครื่องก็ใช้ทำคลิปได้1เครื่อง อีกเครื่องหนึ่งก็ลง ถอดถุงเท้าก่อน
เอาแจมาดิ
แจไหนนี่ไง
มา
โอเคครับทุกคนถึงบ้านผมแล้ว นี่ เดี๋ยวผมจะบอกว่าเครื่องไหนผมทำคลิปนะ เครื่องนี้
ว่างไหม
ปิดดิ
นี่ตายก่อน
อะไรอ๋อ ชาร์จแบตที่ไหนแบตจะหมดแล้วเอ้ย ชาร์จ
เกี่ยวอะไรกับพ่อนี่
เกี่ยว พาเข้าตู้เย็น น้ำในกระติกน้ำมีอยู่ไหม